สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ ก็สวัสดีสมาชิกหมอดูทองคำทุกท่านนะครับรวมถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามรายการมาตลอดนะครับ ก็เช่นเคยครับ เราก็มาพูดคุยกันนะ เกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มทองคำนะครับ ผมก็จะมาอัดรายการให้เนี่ยนะครับในช่วงของวันอาทิตย์ตอนเย็นๆนะครับ หรือไม่ก็เป็นวันจันทร์ตอนเช้านะ วันนี้มาอัดรายการให้ครับวันที่ 3 กรกฎาคม 2565 นะครับ เวลาอัดคลิปตอนนี้เวลา 6 โมงเย็น 50 นาทีนะครับ ก็หวังว่าคลิปวันนี้นะครับท่านสามารถนำไปใช้นะครับประกอบการลงทุนในเรื่องของทองคำได้นะในช่วงของวันที่ 4 จนถึงวันที่ 8 กรกฎาคม 2565 ได้นะครับ แล้วใครมีคำถามอะไรนะครับ อยากจะมาคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้กับทุกๆคำถามเลย โอเค อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ราคาทองคำนะ มันก็เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ให้นะครับ จากคลิปเฉพาะกิจนะครับ ก็ต่อเนื่องกันมานะ ราคาทองคำเนี่ยมันสามารถหลุดลงต่ำกว่า 1,795 เหรียญลงไปได้นะครับ ทุกท่านคงเห็นแล้วว่าทองคำเนี่ยมันก็ปรับตัวลงต่อนะครับ แล้วก็ไปทำจุดต่ำสุดเนี่ยที่ราคา 1,784 เหรียญนะครับ ก่อนที่จะมีการเด้ง rebound กลับตัวขึ้นมานะครับ ตามธรรมเนียมนะครับ ซึ่งสามารถดีดตัวเนี่ยกลับขึ้นไปนะครับ ปิดตลาดได้ที่ราคา 1,808 เหรียญ พร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ 35.58 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนราคาทองคำแท่งในบ้านเรานะครับ ก็ป้วนเปี้ยนอยู่ในกรอบราคา 30,300 จนถึง 30,400 บาทต่อบาททอง อาทิตย์ที่แล้วครับ ใครเล่นตามแผนของผมนะ แล้วได้กำไรนะครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมจะได้รู้ว่าอ๋อมีคนที่ได้กำไรจากการฟังคลิปของผมนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยว่าโอเค คนที่ติดตามผมมาเนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆก็สามารถเล่นตามแผนแล้วก็ฟันกำไรไปได้เยอะพอสมควรนะครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้กำไรนะครับในที่ผ่านมาแล้วกัน อ่ะแต่มีคำถามในใจครับเกิดขึ้นมากมายตอนนี้นะครับของนักลงทุนนะว่าราคาทองคำเนี่ยมันดีดตัวขึ้นมานะปิดตลาดที่ประมาณ 1,808 เหรียญได้แบบนี้ แล้วในอาทิตย์หน้านี้นะครับ ทิศทางทองคำนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ ทองคำจะมีโอกาสย่อตัวลงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ จะย่อตัวลงได้ไหมนะครับ หรือว่าทองคำเนี่ยจะดีดตัวกลับขึ้นไปแล้วขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่ลงมาแล้วนะครับเทรนทองคำตอนนี้สรุปเป็นยังไง จะเล่นฝั่งไหนดีนะครับ ชาวดอยกับชาวเหวจะแก้ไขพอร์ตอย่างไรนะครับ ต่างคนต่างก็ลุ้น ในเรื่องของทองคำว่าจะขึ้นต่อหรือลงต่อนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก่อนจะไปฟังคำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะ ผมก็มาอัปเดตนะครับในเรื่องของผลประกอบการลงทุนในเรื่องของ EA Robot หรือว่าระบบเทรดทองคำอัตโนมัติกันก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ในอาทิตย์ที่ผ่านมานะ ปัจจุบันนะครับ ก็ตอนนี้ เริ่มต้นใหม่แล้วนะครับ สำหรับพอร์ตนี้ก็กำไรอยู่ที่ประมาณ198 เหรียญนะครับ แล้วก็มีการถอนกำไรออกไปแล้วนะครับ ในเดือนที่ผ่านมานะดูวันที่นะครับ ก็ตอนนี้ถอนกำไรออกไปแล้วก็ประมาณ 960 เหรียญนะครับ ก็เราก็ถอนกำไรกันต่อทุกๆสิ้นเดือนนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับก็มีติดลบนะครับอยู่ที่ประมาณ150 เหรียญนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมให้ดูประกอบนะเผื่อใครสนใจอยากจะลงทุนเรื่องของ EA Robot นะครับ ใครที่เทรดเองแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะ เทรดแล้วก็ยังขาดทุนนะครับ ซื้อปุ๊บทองลงปั๊บนะครับ ขายปุ๊บทองขึ้นปั๊บอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่า ไม่เข้าใจในเรื่องของเทคนิคต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ลอง ใช้ EA Robot เนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งในการลงทุนทองคำก็ได้นะครับ ผมก็เอามาโชว์ทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับ นี่ก็เข้ามาเดือนที่ 7 แล้วนะครับกำลังจะหมดปีอีก 1 ปีนะครับ แล้วมาดูกันว่าทั้งปีนี้ครับ robot จะทำกำไรได้ตลอดทั้งปีเหมือนปีที่แล้วหรือไม่อย่างไรนะครับ สำหรับอีกพอร์ตหนึ่งนะก็คือ ลูกค้าคนเดียวกันนะครับ เจ้าของพอร์ตเดียวกันนะ ให้ดูตามนามสกุลด้านหลังนะครับ จะเหมือนกันนะทั้ง 3 พอร์ตนะครับ อันนี้ก็อีกโบรกหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ทำกำไรอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถอนกำไรไปแล้วนะครับ ที่ประมาณ 1,200นะครับ 1,200 กว่าเหรียญนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ โอเคนะครับ แล้วก็นี่ก็อีก โบรกหนึ่งนะครับ ก็กำไรประมาณ 268 เหรียญนะครับ แล้วก็ถอนกำไรไปแล้วนะครับ ประมาณ 800 กว่าเหรียญนะครับ โอเค ทุกท่านคงดูเป็นแล้วเนาะโอเคนะครับ ก็ทั้ง 3 พอร์ตนะครับ ก็ใช้ robot เหมือนกันหมดเลยนะครับกำไรก็อาจจะมีแตกต่างกันบ้างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะในช่วงของตลาดที่มันเหวี่ยงนะครับเหวี่ยงมากเหวี่ยงมากเหวี่ยงน้อยแค่นั้นเองนะครับ โอเค ก็ใครสนใจยังไงนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาทางผมแล้วกันนะที่เบอร์ครับ 065 942 5654 นะครับ ID Line ผมเติ้งครับ ตัว T ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ ส่วนใครอยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับ หรือว่าใครอยากจะศึกษาเรื่องของการลงทุนทองคำด้วย Goldspot นะครับ หรือใครมีปัญหาเรื่องพอร์ต อยากจะปรึกษาในการแก้ไขพอร์ต ก็โทรมาสอบถามนะครับไลน์มาสอบถามแล้วกันนะครับ โอเคไปเข้าเนื้อเรื่องกันแล้ว ก็คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 กรกฎาคม 2565 นะครับมีดังนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าทองคำนะครับตอนนี้นะ ยังไม่ใช่เทรนขาลงสมบูรณ์นะครับแต่ว่ายังเป็นเทรนขาลงระยะกลางบวกขาลงระยะยาวอยู่นะครับเพราะว่าราคาทองคำเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะหลุดต่ำกว่า 1,795 เหรียญลงมาได้นะครับแต่ก็เป็นการทดสอบครั้งแรกนะครับแล้วก็ไม่สามารถปิดตลาดต่ำกว่าราคา 1,795 เหรียญได้นะครับเราจึงไม่นับว่า เป็นเทรนขาลงสมบูรณ์นะครับ ต่อมาสิ่งที่ต้องรู้เพิ่มเติมครับก็คือว่า จุดสับขาหลอกนะครับหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับปัจจุบันก็ย้ายตำแหน่งนะครับมารออยู่ที่ 1,830 เหรียญนะครับแล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,870 เหรียญนะครับมีการขยับตำแหน่งเล็กน้อยนะครับฉะนั้นแล้วครับจดแล้วก็จำใหม่ด้วยนะครับ กรอบทองคำนะครับในอาทิตย์นี้นะทองคำเนี่ยจะวิ่งอยู่ในกรอบราคา 1,790 จนถึง 1,830 เหรียญนะครับทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อหรือลงต่อข้างนั้นทันทีนะครับอยู่ที่ว่าตลาดทองคำนะครับในอาทิตย์นี้เนี่ยจะเลือกลงมาทดสอบด่านราคา 1,795 เหรียญในครั้งที่ 2 หรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมันมักจะมีการทดสอบ ด่านเดิมเนี่ยนะครับที่ 1795 เนี่ยในครั้งที่ 2 ก่อนนะครับผ่านไม่ผ่านว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ หรือทองคำมันจะสับขาหลอกเลยนะครับดีดตัวขึ้นไปทะลุราคา 1,830 เหรียญขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับแต่ยังไงเนี่ยมันก็ต้องเจอด่าน 1,870 เหรียญอยู่ดีนะครับต่อให้ผ่าน 1,000 ผ่านทะลุ 1830 ขึ้นไปได้แต่ถ้าเกิดยังไม่ผ่านด่าน 1870 เนี่ยทองคำก็จะถูกตบกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าอาทิตย์นี้ครับทองคำจะเลือกข้างไหนก่อนนะครับ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เนี่ยขอให้ชาวเหวนะย้ำนะครับพรุ่งนี้นะขอให้ชาวเหวนะครับให้ความสำคัญนะครับกับด่านราคา 1,818 กับ 1,830 เหรียญให้ดีนะครับ2ด่านนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับสำหรับชาวเหวนะ คือถ้าเกิดราคาทองคำนะครับมันยัง rebound ขึ้นไปเนี่ยไม่สามารถผ่านด่านทั้ง2ด่านนี้ได้นะชาวเหวไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าโอกาสที่ราคาทองคำเนี่ยมันจะปรับตัวลงต่อนะครับยังไงมันมีมากกว่าขึ้นอยู่แล้วนะครับซึ่งชาวเหวครับอยากรู้ว่าทองคำเนี่ยจะย่อลงได้เท่าไหร่ใช่ไหมนะครับผมตอบเลยนะครับว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อลงมาหรือปรับตัวลงมานะครับอยู่ที่กรอบราคา 1,798 จนถึง 1,800 เหรียญเนี่ยในกรอบแรกนะครับแล้วก็ 1,788 จนถึง 1,790 เหรียญเนี่ยในกรอบที่2นะครับที่เหลือผมไม่พูดต่อแล้วนะครับเพราะถ้าเกิดมันสามารถหลุดลงมาถึงกรอบที่2นี้ได้นะครับก็แสดงว่าทองคำเนี่ยเลือกที่จะทดสอบนะครับขาลงสมบูรณ์เนี่ยในรอบที่2นะครับก็ลุ้นว่าให้มันปิดตลาดต่ำกว่า 1,795 เหรียญให้ได้แล้วกันนะครับไม่ว่าวันใดวันหนึ่งในอาทิตย์หน้านะทองคำปิดตลาดต่ำกว่า 1,795 เหรียญได้นะครับถือว่าตอนนั้นครับทองคำได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเรามีโอกาสจะได้เห็นราคาทองคำครับที่ 1,750 จนถึง 1,760 เหรียญแน่นอนในรอบนี้นะครับ ส่วนชาวดอยนะครับก็พรุ่งนี้ก็ลุ้นให้ราคาทองคำนะครับมันวิ่งผ่านด่านราคา 1,812 เหรียญให้ได้ก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันสามารถผ่านด่าน 1,812 เหรียญขึ้นไปได้นะครับมันจะเกิดสัญญาณซื้อบายระยะสั้นนะครับก็โอกาสที่ราคาทองคำเนี่ยจะขึ้นไปต่อเนี่ยถึงกรอบราคา 1,818 จนถึง 1,820 เหรียญกับ 1,828 จนถึง 1,830 เหรียญเนี่ยก็มีลุ้นให้ถึงได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ชาวดอยนะครับในอาทิตย์นี้ครับต้องจำให้แม่นเลยนะ ว่าถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 1,800 เหรียญลงมาได้อีกครั้งนะครับชาวดอยนะครับต้องระมัดระวังตัวให้มากๆนะครับเพราะถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถหลุดต่ำกว่าราคา 1,800 เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับโอกาสที่มันจะ หลุดลงไปเนี่ยต่ำกว่า 1795 เนี่ยมีสูงมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับมันจะมีการทดสอบขาลงสมบูรณ์รอบที่2นะครับฉะนั้นแล้วถ้าหลุดลงไปได้จริงนะครับโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะดีดตัวกลับขึ้นมาแบบเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะครับมันมีน้อยมากนะครับโอกาสเนี่ยลิบหลี่มีแค่ประมาณ 30% เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดโอเคยังยืนเหนือราคา 1,800 เหรียญได้อยู่นะครับอันนี้ชาวดอยก็สบายใจได้ว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปป้วนเปี้ยนที่ 1820 จนถึง 1830 ได้เลยนะครับและก็แน่นอนถ้าเกิดราคาทองคำสามารถ สับขาหลอกทะลุ 1830 ขึ้นไปได้นะครับเทรนขาขึ้นระยะกลางก็จะทำงานนะครับแล้วก็ทองคำก็จะเริ่มปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็แค่นั้นเอง ทีนี้ก็มาดูการซื้อขายทองคำครับแบบรายย่อยๆกันบ้างนะครับว่าจุดไหนเนี่ยสามารถเปิดซื้อบายได้จุดไหนเปิดขายเซลได้นะครับ เริ่มต้นจากสำหรับคนที่รอเปิดซื้อบายรอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาขึ้นหรือว่าติดดอยอยู่นะครับ ไม้แรกเลยครับให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop รอนะครับที่ราคา 1,812 เหรียญนะทะลุไปได้ครับรอปิดกำไรที่ราคา 1,818 จนถึง 1,820 เหรียญ ไม้ที่ 2 ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop รอครับที่ราคา 1,818 เหรียญทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,824 จนถึง 1,826 เหรียญ ไม้ที่ 3 ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับรอที่ราคา 1,826 เหรียญนะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,830 จนถึง 1,832 เหรียญ ไม้ที่ 4 ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop นะครับที่ราคา 1,832 เหรียญครับทะลุไปได้ก็รอปิดกำไรที่ราคา 1,838 จนถึง 1,840 เหรียญแล้วก็ไม้ที่ 5 ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,838 เหรียญนะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,843 จนถึง 1,845 เหรียญได้เลยนะครับ ในส่วนของคนที่ติดเหวอยู่นะหรือต้องการเปิดขาย sell เพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับก็เล่นตามแผนนี้นะ ไม้แรกครับให้ตั้งเปิดขาย sell stop ครับรอที่ราคา 1803 หลุดต่ำกว่า 1803 ลงไปได้นะครับก็รอปิดกำไรครับที่ราคา 1796 จนถึง 1798 นะครับไม้ที่ 2 ครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1797 นะครับหลุดลงไปได้ครับรอปิดกำไรที่ราคา 1790 จนถึง 1792 นะครับไม้ที่ 3 ครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1792 นะครับหลุดลงไปได้ครับรอปิดกำไรที่ราคา 1785 จนถึง 1787 นะครับไม้ที่ 4 ครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1786 นะหลุดลงไปได้ครับก็รอปิดกำไรที่ราคา 1778 จนถึง 1780 แล้วก็ไม้ที่ 5 ครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1782 นะครับหลุดลงไปได้ก็รอปิดกำไรที่ราคา 1772 จนถึง 1774 นะครับแล้วก็แน่นอนครับเมื่อมาถึงจุดนี้ครับทองคำมันก็จะกลายเป็นขาลงสมบูรณ์ทันทีนะครับมีโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะปรับตัวลงต่อเนี่ยไปถึงเป้าหมายที่ 1750 จนถึง 1760 ได้เลยนะครับ อ่ะจบในเรื่องของ Gold Spot นะครับทีนี้มาดูในส่วนของนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ 96.5% กันบ้างนะครับว่ามีแผนการเล่นอย่างไรนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้นะนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ 9.5 นะครับยังให้ยึดเอาด่าน 30,600 บาทต่อบาททองเป็นเกณฑ์เอาไว้อยู่เช่นเคยนะครับถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะ rebound ทะลุ 30,600 บาทขึ้นไปได้นะครับแนวโน้มทองคำเนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้อีกนะครับโดยมีกรอบเป้าหมายอยู่ที่ 30,100 จนถึง 30,200 บาทต่อบาททองนะครับนี่คือกรอบแรกแล้วก็กรอบที่2เนี่ยอยู่ที่ 29,700 จนถึง 29,800 บาทต่อบาททอง ถามว่า ราคาปัจจุบันณตอนนี้นะครับเสี่ยงเปิดซื้อบายได้ไหมนะครับตอนนี้ก็ ราคาทองแท่งก็น่าจะป้วนเปี้ยนประมาณสัก 30,450 จนถึง 30,500 บาทนะครับเสี่ยงซื้อได้ไหมตอบเลยครับ ก็เสี่ยงเปิดซื้อได้นะครับเพราะว่ามีโอกาสที่ราคาทองคำเนี่ยนะครับจะ rebound ขึ้นไปทดสอบด่าน 30,600 จนถึง 30,700 บาทต่อบาททองสักครั้งหนึ่งในรอบแรกนะครับ ก็ลุ้นละกันนะครับทำกำไรตรงบริเวณนี้แหละแต่ถ้าเกิดมันสามารถผ่านด่าน 30,600 บาทขึ้นไปได้นะ เปิดซื้อบายตามขึ้นไปอีกไม้หนึ่งเลยนะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อถึงประมาณสัก 30,900 จนถึง 31,000 บาทถ้วนได้นะครับ ทีนี้ ก็ต้องจำเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เปิดซื้อบายนะครับหรือว่าติดดอยในช่วงนี้นะ จุด stop loss หรือว่าจุดตัดขาดทุนนะครับจะอยู่ที่ราคา 30,100 บาทต่อบาททองนะครับเพราะถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยสามารถหลุดลงมาเนี่ยต่ำกว่า 30,100 บาทลงมาได้อีกครั้งนะครับสัญญาณเทขายรายลอก2เนี่ยมันจะทำงานนะครับควรเล่นฝั่งเปิดขาย sell มากกว่าแล้วนะถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า 30,100 บาทลงมาได้นะครับโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะปรับตัวลงต่อนะไปที่เป้าหมายกำไรคือ 29,800 29,600 แล้วก็ 29,400 บาทต่อบาททองนะครับฉะนั้นแล้วครับใครที่รออยากจะซื้อของถูกนะครับมาดักรอตรงราคาตรงนี้ได้เลยนะ 29,800 29,600 แล้วก็ 29,400 นะครับมาดักซื้อตรงนี้ได้ แต่ ถ้าใครชอบเล่นตามเทรนด์นะครับซึ่งมันเป็นเทรนด์ขาลงเนี่ยหลุดต่ำกว่า 30,100 บาทลงมาได้นะครับก็เปิดขาย sell ตามลงมาเลยนะครับแล้วก็ปิดกำไรที่ 29,900 บาท ถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า 29,900 บาทลงมาได้เปิดขาย sell ตามลงมาอีกครับมาปิดกำไรที่ 29,700 แล้วเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 29,700 บาทลงมาได้ก็เปิดขาย sell ตามลงมาอีกครับแล้วก็มารอปิดกำไรที่ประมาณสัก 29,400 จนถึง 29,500 บาทต่อบาททองนะครับ สรุปเลยครับอาทิตย์นี้นะ ราคาทองคำแท่งนะครับก็จะวิ่งอยู่ในกรอบราคา 30,100 จนถึง 30,600 บาทต่อบาททองนะครับทะลุออกข้างไหนก่อนครับทองคำเนี่ยมันก็จะวิ่งต่อข้างนั้นทันทีนะครับมาดูกันว่า จะหลุดลงไปป้วนเปี้ยนที่ 29,000 กลางๆหรือจะกลับขึ้นไปที่ 31,000 บาทเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับแล้วก็ เดี๋ยวอาทิตย์นี้นะครับผมอาจจะเข้ามาทำเป็นคลิปเฉพาะกิจให้นะครับก็มาดูกันว่าในช่วงจันทร์อังคารนะครับทองคำเนี่ยจะวิ่งไปตามแผนวันนี้หรือไม่อย่างไรนะครับใครมีคำถามอะไรนะครับก็โทรมานะไลน์มาถามแล้วกันนะครับผมคงมีสรุปแค่นี้แหละนะครับจบแล้วนะครับเจอกันใหม่ครับในคลิปเฉพาะกิจแล้วกันครับกับอาจารย์เติ้งครับสวัสดีครับ